สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เราจะมาอัปเดตร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็ทางเชื่อมอาคารจอดรถชั้น สาม กันนะครับ มองจากข้างล่างลงไปจะเจอโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะ และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นชั้น สอง บริเวณประตู สาม นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ประตู สาม นะครับ ฝั่งทิศตะวันออก เราจะเริ่มเดินตรงทางเชื่อมอาคารจอดรถเลยนะครับ ประตู สาม นะ เวิร์กนี้เป็นเวิร์กของเอ่อทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ มองไปด้านบนตรงนี้ก็จะมีทางเลื่อนขึ้นไปชั้น สี่ นะ ซึ่งจะเห็นว่ามีผู้โดยสารมาพอสมควรเลยนะครับวันนี้ เราเริ่มเดินจากโถงใหญ่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ออกจากประตู สาม มานิดนึงนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเห็นว่าจะมีโรงพยาบาลสมิติเวชที่เปิดให้บริการอยู่นะครับ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็เขาก็จะมีบริการตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับ ตรงชั้น หนึ่ง ประตู สาม นะครับ ตรงนี้จะเป็นเวิร์กของร้านค้าที่ปิดปรับปรุงนะครับ ตั้งแต่โรงพยาบาลไปเลยนะครับ ยาวทั้งแถบจนไปถึงห้องน้ำอีกฝั่งเลยนะครับ ปิดยาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่นั่งบริเวณโถงทางเดินฝั่งทิศตะวันออกก็จะมีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่เยอะพอสมควรนะครับวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาปิดฝาสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะครับ ปิดเพื่อจะปรับปรุงพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะเริ่มเปิดทยอยเปิดเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็จะถึงโถงใหญ่นะครับ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณประมาณประตู สี่ ชั้น สาม นะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารที่เดินผ่านโถงช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคน เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมีทางเลื่อนที่ขึ้นจากชั้นสามชั้นสองขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างก็จะมีผู้โดยสารที่เดินขึ้นมาจากชั้นสองเพื่อมาทานอาหาร แล้วก็มาใช้บริการร้านค้าชั้นสามอยู่พอสมควรเลยนะ นี่คือที่นั่งบริเวณโถงใหญ่ฝั่งทิศตะวันออกครับ ก็มีผู้โดยสารใช้ที่นั่งอยู่เต็มพอสมควรเหมือนกันครับ แล้วก็โถงทางเดินนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกก็มีผู้โดยสารทยอยเดินมาเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะทุกคน เป็นห้องน้ำทั้งห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับร้าน เอส แอนด์ พี Thai Restaurant and Bakery เลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะพอสมควรนะครับ ดูจากรถเข็นที่จอดข้างหน้าร้านก็จะเห็นว่ามีมาจอดรอพอพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วผู้โดยสารที่เดินผ่านทางโถงบริเวณด้านหน้าร้าน เอส แอนด์ พี นะครับ ก็มีทยอยมีมาเรื่อยๆเหมือนกันครับ ถือว่าคึกคักพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะ ร้าน เอส แอนด์ พี ก็จะมี สอง โซนใหญ่ๆ ก็คือโซนนี้จะเป็นโซนที่จำหน่ายเบเกอรี่นะครับ แล้วก็น้ำผลไม้พวกนี้ฮะ ก็มาลองใช้บริการได้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าร้าน เอส แอนด์ พี เนี่ยเป็นร้านที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะ มีผู้โดยสารทยอยเดินมาแวะเวียนใช้บริการอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นฝั่งร้านอาหาร ที่ก็จะเห็นว่าวันนี้มีผู้โดยสารมาใช้บริการเต็มไปหมดเลยนะ เราเดินกันต่อเลยนะ ข้างหน้าจะเป็นร้าน Dean and Deluca ที่ปิดปรับปรุงไปแล้วนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเวิร์กนี้นี่คือตีฝ้าสีน้ำเงินปิดปรับปรุงพอสมควร แล้วทางเดินข้างหน้าก็จะแคบลงนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นผู้โดยสารเดินก็อาจจะเดินระวังกันหน่อย ถ้าเกิดแค่มีรถเข็นก็อาจจะเดินระวังกันนิดนึงนะครับ แต่ก็พอสามารถเดินได้อย่างสะดวกเหมือนกันนะทุกคน ติดกันก็จะเป็นร้านสับเวย์นะทุกคนที่เปิดให้บริการอยู่นะ ก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการมาซื้ออาหารที่สับเวย์อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ สับเวย์ก็จะมีที่นั่งให้นักรับประทานที่ร้านด้วยนะครับติดกับสับเวย์ก็จะเป็นร้านบูธนะทุกคน ร้านเครื่องสำอางแล้วก็ร้านยานะ ที่เปิดบริการอยู่นะ นี่เป็นสามร้านของชั้นสามนะครับที่เปิดอยู่นะครับ นะครับมองย้อนกลับไปก็จะเห็นว่ามีสับเวย์แล้วก็มีบูธนะครับที่เปิดอยู่ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับคือปิดปรับปรุงยาวหมดเลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านซูชิเดนนะครับที่ปิดปรับปรุงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าซูชิเดนด้านซ้ายมือนะครับจะเปิดเมื่อไหร่ แล้วร้านค้าข้างหน้านะครับที่ตีฝ้าอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามซูชิเดนนะครับปิดปรับปรุงยาวไปจนถึงประตูแปดเลยนะครับ ยาวมากๆ ที่นั่งฝั่งโถงทางเดินทิศตะวันตกก็มีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่อยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนพื้นที่สีขาวนะที่ตีฝ้าสีขาวก็คือห้องน้ำนะครับ ที่ปิดปรับปรุงอยู่ต้องไปใช้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ปิดอยู่ โถงทางเดินนะครับ โถงใหญ่ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งสำหรับบริการผู้โดยสาร ก็มีผู้โดยสารนั่งอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆลิฟต์โดยสารกับบันไดเลื่อนนะครับ ที่ขึ้นไปชั้นสี่นะครับ เวิ้งตรงนี้จะเป็นเวิ้งของห้องละหมาดนะครับ ที่เปิดบริการตลอดเลยนะครับ มาใช้บริการได้สำหรับท่านที่เป็นมุสลิมนะครับ แล้วโถงทางเดินบริเวณหน้าห้องละหมาดก็มีผู้โดยสารเดินใช้พื้นที่อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เดินสวนกันไปมาดูแล้วไม่เหงาดีเหมือนกันพอสมควรนะครับ นี่ครับเราเดินต่อไปเรื่อยๆฝั่งทางฝั่งทิศตะวันตกนะ ก็จะมีผู้โดยสารนั่งใช้พื้นที่อยู่พอสมควร ขณะที่ร้านค้ายังคงปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็จะมีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่อยู่หน้าห้องละหมาดพอสมควรนะครับมาในวันนี้ นี่ครับเราเดินไปเรื่อยๆนะจนสุดประตูแปดเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าโถงทางเดินฝั่งนี้มีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสุดทางเดินของประตูแปดนะ มองย้อนกลับไปก็จะเห็นว่าร้านค้าปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลย ตรงหน้าประตูแปดมองลงไปข้างล่างก็จะเจอเคาน์เตอร์รถเช่านะครับ ที่เปิดให้บริการหลายต่อหลายเจ้าเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารนะครับ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่มาใช้บริการ แต่นี่คือผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ผู้โดยสารที่มาจากต่างประเทศยังไม่สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะ ประตูแปดชั้นสามจะเป็นทางเชื่อมไปอาคารจอดรถนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารที่จอดรถมาแล้วก็ทยอยออกบริเวณนี้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับ มาแบบเรื่อยๆเลยนะ ไม่เหงาเลยครับ ฝั่งนี้ด้านขวามือมองลงไปข้างล่างก็จะเจอโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้โดยสารมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับนี่ฮะนี่คือโถงใหญ่ด้านหน้าประตูแปดชั้นสามนะ เป็นเวิ้งที่มีผู้โดยสารทยอยเดินผ่านโถงนี้อยู่เรื่อยๆพอสมควรเลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นโถงที่ไม่เหงาเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กด นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของชั้นสามนะครับ ร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าต่างๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ